นี่คือชั้นใส่อะไหล่นะครับ ที่มี ทั้งหมด สามสิบเก้า ช่องนะครับ ข้างล่างจะมีอยู่ เก้า ช่อง ข้างบนก็อีก สามสิบ ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ห้า สามสิบ สามสิบ บวก เก้า นะครับ ช่องเล็ก สามสิบ ช่อง ช่องใหญ่อีก เก้า ช่อง รวมทั้งหมดเป็น สามสิบเก้า ช่องนะครับ ก็ ใสๆแบบนี้เลย Dimension นะครับ นี่คือ Dimension มันนะครับ พอดี โอ้ แกะทิ้งไปแล้ว เอาซะยับเลยนะครับ ด้านความความกว้างเนี่ย จากซ้ายไปขวานะครับ จากนี่ไปนี่เนี่ย กว้าง สามสิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ สามสิบหก เซนครึ่ง จากนี่ถึงนี่นะครับ สามสิบหก เซน ส่วน ลึกลงไปนะครับ ตรงนี้ สิบห้า เซนนะครับ นี่ สิบห้า เซน ความสูง สี่ร้อยสิบ เซนติเมตรนะครับ จากนี่ถึงนี่ เอ่อ สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ส่วน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละช่องกันนะครับ ดูช่องใหญ่ก่อนละกัน ตรงนี้เนี่ยเวลาเราดึงออกมาเนี่ย มันดึงออกมาได้เลยนะครับ ไม่มีตัวล็อกอะไร แต่ว่าพอดึงจะสุดแล้วเนี่ย มันจะมีเขี้ยว มีเดือยเล็กๆอยู่ด้านบนอยู่ ทำให้มันไม่หลุดออกมานะครับ หลุด <laughs> จริงๆมันเอาออกได้นะครับ คือเราเราต้องดึงขึ้นมาแบบนี้ จริงๆมันไม่หลุดถ้าดึงตรงๆ แต่ถ้าเราดึงยกขึ้น อ่า มันก็จะออกมาได้นะครับ โอเค ใส่กลับเข้าไป แบบนี้ ช่องใหญ่เนี่ยมันจะมี ตรงนี้นะครับ ให้เรา ไว้ให้เราใส่ที่แบ่ง partition เข้าไปได้อีกนะครับ เป็นสี่ช่องเล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เป็นสี่ช่องย่อยข้างในได้ ตรงนี้ ทุกอันเลย แต่ว่าไอ้ด้านบนเนี่ย นี่นะครับ เห็นไหม มัน มันจะล็อก ด้านบนเนี่ยมันจะมีแค่สามช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันเล็กประมาณนี้ มันไม่ได้มีตัวล็อก แต่ว่ามันไม่หลุดนะครับ เนี่ยเวลาสมมติว่า โต๊ะเราเอียง หรือว่าเราเผลอไปดันมัน แล้วมันออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ มันก็จะไม่หลุดออกมานะครับ ทำให้อะไหล่ของเราอุปกรณ์ของเราไม่ เทกระจาดกระจัดกระจายนะครับ นี่ ไม่หลุดนะครับ อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มารีวิวตัวนี้เฉยๆ ผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเคเลยกับราคาที่ซื้อไปนะครับ อันนี้ซื้อมาจากร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์ขอนแก่นนะครับ ผมว่ามันคุณภาพดีมากๆเลย เวลาที่เรามีอุปกรณ์เยอะๆ อะไรเยอะๆเนี่ยก็ใส่พวกนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็หยิบใช้ง่าย เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เขียนเป็นสติกเกอร์มาแปะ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  ของหนักของใหญ่ก็เอาไว้ข้างล่าง ของเล็กของเบาก็เอาไว้ด้านบนนะครับ ที่มีหลายๆเบอร์หลายๆรุ่น ก็เอาใส่ด้านในแยก partition ย่อยได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่เห็นว่าเขาจะมี ไอ้ที่คั่นเนี่ยมาให้นะครับ มันไม่น่าจะมีนะครับ ผมหาไม่เจอ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้กระดาษหรือไม่ก็อะคริลิกตัดแล้วก็ใส่แยกเองนะครับ หรือผมทำหายก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมไม่เห็นจริงๆนะครับ น่าจะไม่มีมาให้แหละ มั้งนะครับ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ ค่อนข้าง happy ในการแกะนะครับ ถือว่าเป็นการ unbox preview แล้วก็รีวิวไปในตัวเลยแล้วกันนะครับสำหรับชั้นใส่ อุปกรณ์ใส่อะไหล่แบบอเนกประสงค์นะครับ จริงๆ ถ้าเราแบ่งย่อยเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ สามสิบเก้า ช่องนะครับ อย่างไอ้ช่องข้างล่างเนี่ยมันแบ่งได้เป็นอีก สี่ ช่องเลย จากทั้งหมด เก้า เนี่ยเก้าคูณสี่ก็เข้าไปนะครับ ก็เป็น สามสิบหก ตัวนี้ก็ สามสิบหก ช่องแล้วนะครับ สามสิบหก ตรงนี้เนี่ย ก็แบ่งย่อยเข้าไปอีกได้เป็น สาม ช่อง หนึ่ง สอง สาม จากทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ห้า สามสิบ สามสิบ คูณ สาม ก็เป็น เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ ช่อง เก้าสิบ บวกกับ เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ สามสิบหก ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก อาจจะบวกลบเลขผิดนะครับ <laughs> คิดแบบเร็วๆ เนี่ยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ช่องเลยนะครับ มันค่อนข้างโอเคมากเลยสำหรับตัวนี้ ไปแล้วครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ เดี๋ยวถ้า ใส่อุปกรณ์หลายๆอย่างแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมา ถ่ายรีวิวอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ